ด้วยความยินดีครับ ยินดีด้วยนะครับคุณสัน ดูคุณเนี่ยเกือบจะเป็นปกติแล้วนะครับ
อุ๊ยตาย ดูสิใครมา สวัสดีค่ะ คุณธนาคุณนพ
คุณอนง คุณรตรี
ค่ะ พวกเราลานะคะ
เชิญครับ สวัสดีครับคุณสัน
คุณธนาคุณนบ มาได้ยังไงคะนี่
สวัสดีครับคุณสุวลี เผอิญว่าผมเพิ่งกลับมาแล้วก็จะเอาของขวัญจากสิงคโปร์เนี่ยมาฝากท่านเจ้าคุณ แต่ไม่อยากจะทราบว่าที่นี่มีงานเลี้ยงด้วย
ก็แค่ดื่มน้ำชาในหมู่เพื่อนสนิทนะ
อ๋อ ผมก็เลยกลายเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญอย่างนั้นเหรอครับ
ก็แล้วแต่คุณจะคิด
เฮ้ย
คุณเป็นแขกที่มีเกียรติเสมอสำหรับบ้านนวรัตน์ค่ะ
นี่ของขวัญสำหรับคุณสุครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ด้วยความยินดีครับ ยินดีด้วยนะครับคุณสัน ดูคุณเนี่ยเกือบจะเป็นปกติแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ ผมไม่อยากทราบว่าคุณธนาก็คอยติดตามอาการผมด้วย
ฮะ ผมกับคุณสุวลีเนี่ยไม่ใคร่มีความลับต่อกันหรอกครับ
ใช่เจ้าสารนี่นายต้องขอบใจคุณธนาเขามากๆเลยนะเพราะระหว่างที่นายไม่อยู่เนี่ย ไม่มีใครเอาใจคุณสุวลีของนายได้ดีเท่าคุณธนาแล้วแหละ
งานเลี้ยงน้ำชาแท้ๆ ไม่น่าจะมีคนเมานะคะ
ผมมีสติ ไม่ได้เมา ตะกี้เราถึงไหนกันแล้วนะ
อ๋อ
คุณธนาคะ คุณจะไปกราบเจ้าคุณพ่อไม่ใช่เหรอคะ ให้สุภาไปนะคะ
เชิญครับ
เดี๋ยวสุมานะคะสัน
นี่สุยังคบหากับนายธนานั่นอยู่เหรอ
นี่เอ้ยไม่มีอะไรหรอกนะคนมากมารยาทอย่างยายสุอะปฏิเสธใครไม่เป็นหรอก แต่ไอ้เจ้าธนาเนี่ยสิ ทำไมมันยังมาเที่ยวไล้เที่ยวผือบ้านฉันอยู่อีก
ยังรักยังรอแค่เธอ เธอเคยรู้ไหม ฉันไม่เคยลบลืมเลือน หากแม้เธอลืมฉันลง แต่รักฉันยังอยู่ และยังเฝ้าย้ำเตือน เราเคยครองรักกันผูกพันเพียงใด ลืมหมดแล้วหรือไร